เอาล่ะวันนี้อยู่เกม Jim's Computer แล้วซึ่งกูเล่นเป็นไอจิมเอ้ยไอจิมโอเคพูดอย่างเงี้ยดีกว่าเดี๋ยวดูช่องกูปิดโอเคซื้อเกมนี้ให้ทำอะไร เฮ้ยไอเชี่ยประตูแบบ ต่อยตึงไม่มีอะไรด้วย มันส่งเฮียอะไรมา โอ้ว่าข้างในจะไม่ใช่ระเบิดนะ โอ้แล้วตัวเราเป็น object งี้เหรอเฮ้ยไอเชี่ยกูได้คอม มีแชทอะไรอะเซิร์ฟเวอร์ shutdown ขอโทษโอเคปิด สรุปเกมนี้ให้กูทำอะไรกันแน่วะให้ซื้อของอย่างนี้เหรอ นี่คือข่าว ไม่อ่าน แล้วกูก็ต้องลุกใช่ไหมเฮ้ย คือกูสั่งของว่างั้นบล็อกบล็อกบล็อกกูจะเป็นหมาเลยเฮียโอเคที่ฉาบปูนเฮ้ยเชี่ย ball ball slingshot ฉันเหนื่อยแล้วโอเคมึงเล่นแค่นี้มึงก็เหนื่อยแล้วแล้วมึงก็ควรนอนใช่ไหมอย่างที่เกม horror ทุกเกมทำใช่ไหม ใช่ไหมโอเคเอ้าแล้วคือกูอะไรกูหลับ เอาเฮ้ย แล้วคืนนี้กลางคืนใช่ไหมเนี่ยโอเคกูใช่กูว่าใช่ ทำอะไรได้บ้างอะ แล้วมึงตื่นมาทำไมเนี่ยตื่นมาทำไมเนี่ย อ่ะเช็คตู้ อ่ะ I feel safe again รู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง ว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย วันที่สองเฮ้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยมึงเดินเองเนี่ย จิมโอเค แชท บอกแชทไอ้โลแชทเจ๋งว่ะ ดีๆเดียวกันโอเคแพทที่ใหญ่ที่เป็นแอปแชทที่ใหญ่ที่สุดใน Roblox ไม่มีอะไรหรอก กูต้องซื้อปืน ข่าวเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่อ่านที่แน่ เห็นปกอย่างนี้มันไม่ดีแน่นอนอะ แล้วของก็จะมาส่งใช่ไหมโอเคตามที่กูคาดไว้เลย
Can I have cheeseburger, please?
เบอร์เกอร์ Bloxy Cola paintball gun แล้วทำไมเพนบอลกูยิงเป็นอะไรเนี่ยเป็นอีดเหรอ ยิงหัวพ่อใครแตกแน่เลยเอามึงเหนื่อยละยอมยอมยอม
Cheeseburgers.
เอาแล้วกูก็หลับกูว่ามึงต้องอะไรเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง โอเคนะ โอเคก็เชี่ยแล้ว แล้วกูเป็นเชี่ยอะไรกับคำว่าโอเควะเนี่ยกูกำลังหลอนตามไอ้จิม ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรน้องน้องควรไปนอน save again ชัวร์เป็นไงล่ะกูรู้ด้วย โคตรตรึงแล้วก็ไปหลับ วันที่สาม เฮ้ยสล็อตโคตรเยอะแสดงว่ามึงเครียดมากใช่ไหมเนี่ยมึงก็เลยต้องซื้อของเล่นมาเยอะแล้วมันต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าไม่มันไม่ต้องจ่ายตังค์แน่เลย มีอะไรปะโอเคไม่มีอะไร shop ซื้อดาบไม้ ข่าวอะไรคนร้ายหายตัวสักอย่างหรือเปล่าไม่รู้อะเชี่ยของเต็มเลยเอาหมดอะเอาหมดอะ med kit ดาบไม้อะไรไม่รู้ ดาบไม้ฉันรู้สึกเหนื่อยแค่นี้มึงเหนื่อยแล้วเหรอโอเคกูว่ามึงเครียดละ กูมึงเครียดรู้มึงเคยโดนอะไรสักอย่าง เป็นอะไรกับคำว่าโอเควะกูถามจริงไม่มีอะไรเดี๋ยวมันต้องมีสักวันอะเดี๋ยวมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ โอ้ยเย็ดแม่อะไรอะ กูไปนอนได้ยังไปนอนดีกว่าเฮ้ยคอมเปิดเอง มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลยนี่ไง พี่แพร อะไร เอาแล้วกูก็หลับไปทั้งหน้าคอมเลยเนี่ยนะโอเคจิมมึง กูว่ามึงไม่ไหวแล้ววะ prepare วัดเตรียมตัวอะไรกูไม่เข้าใจ รอบนี้ไม่ใช่ของเล่นหรอวะประกาศคนหายรอบนี้มึงซื้ออะไรบ้างเนี่ยซื้อน้ำซื้อถั่วซื้อยา ไม่ได้ซื้อของเล่นแล้วหรอวะเพราะว่ามึงไม่เอามึงไม่มีของเล่นหรอก เปิดดิโอเคกูเปิดไม่ได้ดีจริงๆเลยโอเคกูเปิดได้ละน้ำกับเสบียงไอเชี่ยเอาชีวิตรอดในบ้าน100 วันแล้วยากูควรไว้ไหน เฮ้ย อะไร เฮ้ยฮอไปละ แล้วกูทำอะไรต่อ กูทำอะไรไม่ได้นะ มึงเอา เน็ตคิดมาเล่นมึงก็ใช่เรื่องอยู่นะเว้ยมึงยังไม่ได้ทำอะไรมึงเหนื่อยละดีจริงๆเลยมีใครสักคนอยู่ในบ้านของฉัน และใครมันจะอยู่วะ มึงไม่ล็อกบ้านใช่ไหมไอ้จิมมันก็เลยมีคนอยู่ในบ้านมึงอะ กูไม่เคยเห็นมึงล็อกบ้านเลยนะเว้ยบอกนะว่าหน้าต่างมันก็ไม่ใช่นะเว้ยมึงก็ล็อกบ้านเอ้ยมึงก็ไม่ได้ล็อกบ้านมึง ว่ามึงคิดไปเองว่ะมันยังไม่มีหรอกเว้ยแล้วมันจะแอบที่ไหนในตู้ไม่มีนอนเลยเฮ้ยมันไม่ให้กูนอนทีวีชัวร์เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ประตูเปิดชัวร์เฮ้ย น้องกูว่ามึงไม่ไหวแล้ววะจริงๆมีคนเข้ามาบ้านมึงจริงๆแล้วกูเชื่อมึงละเชื่อมึงละกูเชื่อมึงละ กูมึงไม่ได้โม้ว่ะ ซื้อไม้ซื้อค้อนแล้วมึงซื้อเหี้ยอะไรเนี่ยดำปิดเลยเนี่ยโอ้จะไม่ใช่ของ18บวกนะโอเคเริ่มตามหาแล้วใช่ไหมเริ่มจะใช้กฎรุนแรงละอ๋อมึงจะไม่ได้เอามึงไม่ใช่ของเล่นแล้วอะนี่คือเชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่คือเชี่ยอะไรเอ้ย นี่อะไรค้อน โอเคกูว่ามึงต้องไอ้นี่แล้วล่ะ กูว่ามึงต้อง รักษาความปลอดภัยใช่ไหมเนี่ยนี่คือเชี่ยอะไรวะเนี่ยซูมไปก็ไม่เห็น I'm tired I'm tired นอน นอนดิก็นอนดิวะเฮ้ยโอเคนอนละแล้วสุดท้ายมันก็จะมีตัวอะไรเข้ามาบ้านมึงอยู่ดีปะวะกูบอกแล้วให้ล็อกประตูบ้านมันไม่ล็อกประตูบ้านนะไอ้เชี่ยโอเคกูว่ามันมามันอยู่เงียบๆและอย่าส่งเสียงกูเจอดีแล้วล่ะ ไม่ มึงควรล็อกประตูบ้านนะเว้ย มันเข้ามาจากทางบ้านมึง
ผีหลอกวิญญาณ
มันเข้ามาจากทางประตูมึงไม่ใช่ทางหน้าต่าง ไอ้เชี่ย emergency อีกแล้ว ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะทหารกำลังหาอยู่บ้างแล้วก็ตัวอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย แล้วกูควรทำอะไรต่อ กูควรทำอะไรต่อ กูควรทำอะไรต่อ เฮ้ย จิบอะไรมา เฮ้ยไอ้เหี้ยปืน ไอ้เหี้ย ไอ้จิมมึงอย่านะ มึงอยู่ใจเย็นๆ มึงใจเย็นๆนะ มึงใจเย็นๆ มึงใจเย็นๆ มึงอย่าเพิ่งอะไรทางนั้น เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไรอะ เฮ้ย มึงทำอะไร ไอ้เชี่ยมึงยิงตัวเองไอ้สัตว์